泰语電話幾號泰語電話幾號โทรศัพท์เบอร์อะไรโทรศัพท์เบอร์อะไร電話幾號โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์電話โทรศัพท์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 電話โทรศัพท์โทรศัพท์電話เบอร์เบอร์号码เบอร์เบอร์เบอร์来自มาจาก number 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 泰语指称เบอร์ภาษาไทยจะเรียกเบอร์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 是号码เบอร์เบอร์这个也叫เบอร์เบอร์เบอร์就是号码เบอร์เบอร์เบอร์อะไรอะไร什么อะไร什么อะไร什么โทรศัพท์เบอร์อะไรโทรศัพท์เบอร์อะไร電話幾號โทรศัพท์เบอร์อะไรโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เบอร์電話號碼ศูนย์เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์เก้า零九หนึ่งสอง一二สามสี่三四ห้าหก五六เจ็ดแปด七八ศูนย์เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด。